สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมกับที่ดินแปลงสวยๆนะคะ เป็นพื้นที่นานะคะ ขนาด 22 ไร่กับ 1 งานเศษๆค่ะ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติดคลองส่งน้ำนะคะ ดินดีน้ำดีสามารถทำเกษตรได้ทั้งตลอดปีเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะทุกท่าน ราคาไร่ละ 500,000 บาท ราคานี้ท่านใดสนใจสามารถเจรจาต่อรองราคาได้นะคะ เดินทางสะดวกสบายค่ะ มีเส้นทางเข้าออกหลายทาง อยู่ห่างจากถนนวงแหวนสุพรรณบุรีเพียงแค่ 700 เมตรนะคะ ทำเลดีๆค่ะ อยู่ใกล้กับแหล่งชุมชน อยู่ใกล้ตำบลวังยางนะคะ ถนนหน้าแปลงที่ดินกว้าง 5 เมตรนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ สามารถทำเป็นคาเฟ่รีสอร์ทก็ได้นะคะ เพราะว่าบรรยากาศวิวท้องทุ่งนาค่ะ ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้กับศูนย์วิจัยบริษัท TJC เคมีจำกัดนะคะ เพียง 1.5 กิโลเมตร อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมัน PT 2.6 กิโลเมตร อยู่ห่างจากเทศบาลตำบลวังยาง 2.9 กิโลเมตร อยู่ห่างจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังยาง 2.9 กิโลเมตรนะคะ อยู่ห่างจากวัดป่าเรไรวรวิหาร 13.5 กิโลเมตร ห่างจากศาลจังหวัดสุพรรณบุรี 6 กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้กับถนน 340 สุพรรณชัยนาทนะคะ และอยู่ใกล้ถนนเส้นสุพรรณอ่างทองด้วยค่ะทุกท่าน ที่ดินแปลงสวยบรรยากาศดีเป็นที่ดินโฉนดนะคะ แปลงนี้ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดชมพื้นที่จริงติดต่อคุณประภาสได้โดยตรง ตามเบอร์โทรในคลิปเลยนะคะ และนอกจากนี้คุณประภาสยังมีบริการรับฝากขายบ้านและที่ดินทั่วประเทศเลยค่ะ สนใจติดต่อทักเข้าไปคุยกันก่อนได้นะคะ ตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ